หลอนสเตชั่นฝากกดไลค์ กดแชร์ และช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เสนอตอน เสือสมิง ณ ชายป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านตั้งอยู่ แน่นอนคนในหมู่บ้านมีอาชีพหาของป่าเป็นหลัก พวกเขาจะเข้าไปหาของป่าในแต่ละครั้งใช้เวลาวันหรือสองวันเป็นส่วนใหญ่ แต่ช่วงนี้คนในหมู่บ้านเข้าป่าไปหลายวันแล้วก็ยังไม่กลับออกมา ชาวบ้านจึงพากันไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ออกตามหา ผู้ใหญ่บ้านและลูกน้องเตรียมอาวุธครบมือแล้วออกเดินทางเข้าไปในป่า เพราะป่าแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นป่าที่ชาวบ้านเข้าไปหาของป่ากันเป็นประจำ แต่ก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน ผู้ใหญ่บ้านและลูกน้องพากันค้นหาอยู่หลายวันแต่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งมาถึงทางไปลำธาร
นายครับ เลือดครับนาย งั้นตามรอยเลือดไปเลย
ทั้งหมดเดินตามรอยเลือดไปจนถึงบริเวณลำธารกลางป่า
นายครับ ไม่เห็นมีศพเลยครับ เห็นแต่จระเข้สองตัวอยู่ในลำธารไม่ไกลจากตรงนี้ครับ
อืม หรือว่าพวกชาวบ้านจะถูกจระเข้ลากลงไปกินครับ อาจเป็นได้
เราไม่ใช่ไกรทองจะให้จับจระเข้ตอนนี้ก็คงไม่น่าไหวนะครับนาย
งั้นเรากลับไปบอกพวกชาวบ้านว่ามาเก็บของป่าก็อย่าเข้าใกล้หนองน้ำก็แล้วกันมีจระเข้อยู่ครับนาย
ครับนาย
หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านกลับไปแจ้งข่าวให้ชาวบ้านฟังแล้วนั้น ชาวบ้านก็กลับเข้าไปหาของป่ากันอีก แล้วก็ไม่มีใครกลับออกมาจากป่าอีกเช่นเดิม ผู้ใหญ่บ้านจึงจัดคนไปลาดตระเวนในป่าในยามค่ำคืน แต่ก็ไม่พบอะไรผิดสังเกต กลุ่มที่ไปลาดตระเวนในป่าทำการลาดตระเวนอยู่หลายวัน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนจึงเลิกลาและแยกย้ายกันไป หลังจากที่กลุ่มลาดตระเวนในตอนกลางคืนไม่พบอะไร ชาวบ้านก็กลับเข้าไปหาของป่าอีกครั้ง แล้วก็ไม่มีใครกลับออกมาจากป่าอีกเหมือนเดิม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ้าวลุงชัย มีอะไรหรือหน้าตาตื่นมาเลย ผู้ใหญ่ กลุ่มที่เข้าไปหาของป่าล่าสุด ยังไม่มีใครออกมาเลยครับ ทำยังไงกันดี ถ้าพวกเราเข้าไปหาของป่าไม่ได้ พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำมาหากินอะไร เพราะของป่าเราหามาขายกันตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดแล้ว งั้นคงต้องไปหาคนมีวิชาอาคมมาช่วยแล้วล่ะ
พรานบุญ พรานมั่ง และพรานมี เป็นพรานที่มีวิชาอาคม ซึ่งผู้ใหญ่บ้านได้ส่งมาเฝ้าดูเหตุการณ์ในป่า ว่าทำไมชาวบ้านถึงหายตัวไปเรื่อยๆ
เอ้า ข้าสองคนหาไม้มาให้เองแล้ว ตาเองทำนั่งร้านแล้ว
ได้
หลังจากที่พรานทั้งสามสำรวจป่าในตอนกลางวันแล้วไม่พบอะไร จึงตัดสินใจจะนั่งห้างเพื่อสำรวจเหตุการณ์ในตอนกลางคืน หลังจากตะวันตกดินพรานทั้งสามก็ขึ้นห้างเพื่อสังเกตการณ์
ข้าว่าบรรยากาศมันแปลกๆว่ะ พวกเองว่าไหม
เออ ไม่เห็นได้ยินเสียงสัตว์ร้องเลยว่ะ ทั้งป่าเงียบสนิทเลย สัตว์ป่าหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ทุกคนเริ่มสงสัยจึงพากันนั่งเงียบๆเพื่อสังเกตการณ์ เวลาผ่านไปพักใหญ่ พรานทั้งสามก็เห็นเหมือนพระธุดงค์กำลังเดินโซซัดโซเซมาทางที่พวกเขานั่งห้างอยู่ เมื่อพระธุดงค์เดินมาถึงก็หยุดอยู่ใกล้ๆ และก็เงยมองหน้าพวกเขาเหมือนขอความช่วยเหลือ พรานคนหนึ่งจึงเอ่ยถามว่า
กลางคืนในป่าอันตรายมาก ท่านมาได้ยังไง
อาตมาหนีเสือมา เกือบถูกมันกัดตาย ตอนนี้มันคงตามมาใกล้จะทันแล้ว โยมช่วยลงมาพาอาตมาขึ้นไปหน่อย
ท่านเอาไม้ขีดไฟ จุดไฟที่กองฟืนข้างล่างไว้ก่อน เผื่อเสือมันมา มันเห็นไฟมันจะได้ไม่เข้าใกล้
พรานทุกคนรู้ธรรมเนียมในการนอนป่าจึงโยนไม้ขีดไฟลงไปให้ พระธุดงค์ก็ทำท่าเหมือนจะเดินมาหยิบไม้ขีดไฟ แต่ทันใดนั้น พรานมั่งและพรานมีเห็นเสือสมิงกระโจนหายไปแล้ว จึงได้ลงมาจากห้างเพื่อมาดูอาการพระธุดงค์
เป็นยังไงบ้างท่าน เอ็งพาท่านขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวข้าจะไปดูรอบๆเผื่อมันหวนกลับมา
ไม่ต้องตามไป มันคงหนีเข้าป่าลึกไปแล้ว อีกอย่างกระสุนลงอาคมเราก็หมดแล้วด้วย
พรานมีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเสือสมิงในบริเวณชายป่าแห่งนี้อีกเลย ชาวบ้านกลับเข้าไปหาของป่าได้ตามปกติ ส่วนพรานทั้งสองเดินทางเข้าป่าลึก ตามล่าเสือสมิงตัวที่หนีไป เพื่อไม่ให้มันทำร้ายใครได้อีก หรือเพื่อล้างแค้นให้พรานมีเพื่อนของเขานั่นเอง หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ